เพราะฉะนั้นก่อน 13 จะปรับครม.
ค่ะ
เพื่อต่อรอง
เพื่อต่อรองปล่อยข่าวนี้ออกไปเพื่อต่อรองกับภูมิใจไทยและเพื่อต่อรองกับอะไรต่อมีอะไรที่คิดว่าจะใหญ่จริงเขาเชื่อของเขาใหญ่จริงจะไปสั่งศาลสั่งนั่นสั่งนี่ซึ่งก็ไม่มีใครสั่งได้
อืม อ่า ที่เขาเชื่อของเขา อืม ใช่
จะไปสั่งอะไรสั่งอะไร
อืม
ใช่ไหม
แล้วเอาภูมิใจไทยออกไปแล้วจะดีกับเขายังไง
ความจริงคือเขาแค่หมั่นไส้เหมือนกับอี
อ๋อ
ลูกสาวชอบอย่างเงี้ยเวลาอะไรไม่พอใจ
เขาเลยมีชื่อญี่ปุ่นว่าอีเบะ
เย
<laughs> อีเบะ <laughs> อีเบะ
อีเบะ คือมันเป็นความแบบว่าเหมือนต้องการต่อรองทางการเมืองสร้างสถานการณ์สร้างข่าวเพื่อต่อรองทางการเมืองเพื่อต่อรองอันนี้แปลว่าหนทางลงสุดท้ายละ
สร้างสถานการณ์ต่อรอง อื
แบบนี้คือไปทางไหนไม่ได้ละตันอ่ะพอจะลบอีก
ม ครับ
25% ที่ฉันเผื่อไว้ก็คือเผื่อจะพัดจะผู
ครับ
นะถุงขนมเอ่ยอะไรเอ่ยมากมายก่ายกองขนมาเลยซึ่งขอโทษนะ ถุงขนมเขากับถุงขนมของคนเยอะแยะมากมายมันก็เท่ากันนั่นแหละ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเงินมึงจะมีความแบบ
ใหญ่กว่าเงินคนอื่น
ความหมายใหญ่กว่าเงินคนอื่นแสนมึงของแสนของมึงกับแสนของพี่ปูก็เท่ากัน
เท่ากัน
ถึงแม้พี่ปูจะไม่มีถึงแสนก็ตาม
ของกูคือแสนสาหัสไง
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันเท่ากัน
<laughs> เออ ครับ
เหมือนเงินมันเท่ากันเหมือนกำปั้นนะเท่ากัน
อืม
แล้วก็มึงมีตัวลุยบุ้ยกูมีตัวลุยบุ้ยมึงก็มีกูก็มีใครกลัวใคร
อืม อืม
บ้าถ้าเกิดมึงจะหนีกูก็มีตีนมึงก็มีตีน
อ่า
กูวิ่งเร็วกว่ามึงด้วย